อาจจะ แบ่งเป็นสักสองระยะเป็นพื้นที่นำร่องนะครับเป็น sandbox ที่ว่านี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานี้เป็นต้นไปนะครับ
การเปิดประเทศในต่างประเทศท่ามกลางสถานการณ์โควิดหมายความว่าประเทศนั้นๆฉีดวัคซีนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแต่สำหรับประเทศไทยการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งยังฉีดได้แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากต้องการความแน่นอนว่าเปิดจริงมีความปลอดภัยต้องฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มสองต้อง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร นี่เป็นความห่วงใยจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ว่าการเดินหน้าเปิดประเทศวันที่หนึ่งตุลาคมจะทำให้บุคลากรทางการแพทย์อาจต้องกลับมาทำงานหนักเหนื่อยกันอีก ที่เป็นห่วงคือหากมีการกลับมาแพร่ระบาดอีกรอบเราจะเผชิญกับสถานการณ์วิกฤตโควิดอีกครั้ง มีคำถามว่าการเปิดประเทศสามารถรอไปได้อีกหนึ่งเดือนหรือไม่ตามความห่วงใยของศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์บทเรียนจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แม้ฉีดวัคซีนครบแต่ก็ยังมีโอกาสติดเชื้อเปิดประเทศให้มีการท่องเที่ยวเป็นการคิดเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแต่หากต้องแลกกับการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสที่มีผลต่อวัคซีนทำให้เกิดการแพร่ระบาดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของวัคซีนจะคุ้มหรือไม่ กระทรวงท่องเที่ยวเตรียมนำเสนอเรื่องปรับโมเดลโครงการพัทยา Move On โดยใช้รูปแบบ Seal Area เหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เชื่อมโยง เก้า จังหวัดที่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในระยะที่ หนึ่ง และ สอง ประกอบด้วยภูเก็ต กระบี่ พังงา สุราษฎร์ธานี กรุงเทพ เชียงใหม่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชลบุรี เปิดให้นักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบโดสและมีผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นลบ เที่ยวได้โดยไม่ต้องกักตัว โครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เริ่มจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบสี่ กันยายน หกสี่ พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางกว่า สามหมื่นสองพัน คน ติดเชื้อ เก้าสิบเอ็ด คน คิดเป็น ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานการเปิดประเทศต้องฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สองต้องให้ได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ย้อนกลับมามองประเทศไทย ฉีดวัคซีนได้เพียงครึ่งหนึ่งของมาตรฐานดังกล่าว จึงมีคำถามจากหมอประสิทธิ์ว่าคนที่คิดโครงการนี้จะรับผิดชอบไหวหรือไม่